ครับป๋าจอร์นี่อยู่ร้านโจ๊กช้อนทอง นี่เมนูเยอะแยะเลยอ่ะเดี๋ยวเรารีวิวเมนูร้านหน่อยเนาะ
ครับมีอาหาร
โอเค
ครับผม
อ่ะพาไปดูหน่อยเธอ
ครับ
อ่ะมีอะไร แนะนำบ้างมา เอาแนะนำได้เลยหกล้านวิวจากช่องป๋าจอร์ดี้ไปทั่วเที่ยวไทยแนะนำเลย
อันนี้ก็จะเป็นปลานิลแดดเดียวนะครับ ไม่มีก้างอันนี้จะเป็นหมูอัดโบราณ
เอานี่ปลาเนี่ยเดียวอ่ะ
ครับผม
เฮ้ย เป็นเส้นเลยเพื่อนๆไอ้นี้เป็นไร
ครับผมไม่มีก้างครับผม กุนเชียงครับผม
กุนเชียงเนาะ
ครับ
โอ้หน้าตาเขาน่าทานมากเลยอ่ะ เอานี่ตามชื่อเลยเพื่อนๆตามชื่อเลย ซี่โครงหมูทอด กุนเชียงแหนมไส้กรอกอีสานหมูทอดเออว่ะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนที่เมนูจะไปส่งรังสรรค์ร้านนี้อยู่ตรงไหน วัฒนาจังหวัด
ซอย ซอยสุประชา ซอยสุประชาครับ
จังหวัดเอ่อหนองคายเนาะ
ครับตำบลเมืองอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย
อำเภอเมืองเนาะจังหวัดหนองคายโอเค จุดเด่นของร้านอะไรเฮีย
ก็โจ๊กครับ
โอ้โหโจ๊กอ่ะ โจ๊กอ่ะเฮียโจ๊กนะโอ้โหน่าทานมากเลยเนี่ย ว้าวว้าวโอ้โหคนชงว่าหน้าตาดีด้วยเนี่ยโจ๊กอ่ะนะเฮีย
กับข้าวกับข้าวเหนียวก็มีครับ
เฮ้ยเฮ้ยน่าทานมากเลย แล้วร้านก็สะอาดด้วยเพื่อนๆต้องบอกเลยว่าร้านเขาสะอาดมากเลย โอ้ต้องยอมรับว่าร้านสะอาด สมราคาอ่ะ อร่อยไหมอร่อยเดี๋ยวเรามาทำคอนเทนต์นะโจ๊กช้อนทองนะนี่รีวิวตรงนี้อยู่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ถนนถนนขออีกรอบเดี๋ยวใครมาไม่ถูก ถนนอะไร
ถนนประจักษ์เส้นนู้นแต่ว่า
ถนนประจักษ์อะไรอ่ะ
นี่เป็นซอยสุประชา
ถนนประจักษ์อ่ะ
ครับเส้นกลางคือถนนประจักษ์แล้วก็ซอยตัดนี่คือ
คู่ ไอ้ไอ้เส้นนี้มันคู่กันหนากันนะ ลำโขงป่ะเนี่ย
เส้นใน
อ๋อขนมอ่ะเนาะโอเค
เส้นในถนนมีชัย
โอ้โหเมนูก็อร่อยมากเพื่อนๆโอ้เดี๋ยวเราขอส่องแบบจัดๆเลยนะลูกชิ้นเพื่อนๆน้ำซุป โอ้ย เมนูรังสรรค์ โอ้โหน่าทานมากเลยนี่ไข่ต้ม ชิ้นอร่อยมากเลยอ้าว ทีมทีมทีมเสื้อเขียวเด้อเพื่อนๆเสื้อเขียว ข้าวต้มช้อนทองหนองคายหน่อยโอ้อ้าวเดี๋ยวเรา ส่องเพิ่มเติม สั่งอาหารกลับบ้าน รับบัตรคิวที่นี่โอเคโอ้แสดงว่าลูกค้าก็เยอะกลางวันเนาะ แล้วนี่ก็เป็น signature ซื้อกลับบ้านนะเป็นเป็นอะไรของร้านเขาอยู่เนาะ โอ้ร้านเขาจะเอ้ามีอะไรต่อแนะนำ
มีของฝากครับนี่ครับ
คุณน้อง มีอะไรต่อลูก
นี่ก็จะเป็นแจ่ว
นี่คืออะไร
เป็น
ขอเปิดดูหน่อย
ครับเปิดได้ครับแจ่วปลาร้าทรงเครื่อง
คืออะไรเดี๋ยวขอเอาเอากระปุกมาเด้อ
ครับผม
ชื่อของเขา ช้อนทอง แล้วเป็น เป็น product อะไรลูก
เป็นปลาร้าทรงเครื่องรสแซ่บอีสาน
โอเค โอ้โห
ครับ
โอ้น่าจะขายดีมากเลยเนี่ย
ครับขายดีครับผม
โอ้โหเนี่ยเพื่อนๆเป็นขวด signature อ่ะเดี๋ยวเราดูราคาหน่อยเออราคาอ่ะคุณน้องเดี๋ยวพอดีไม่เห็นราคาเนาะ ช้อนทองปลาร้าทรงเครื่องแซ่บอีสาน ฝาส้ม ฝาใส เผ็ด แซ่บถึงใจปลาร้าเข้มข้นสุดๆสายแซ่บห้ามพลาดอ๋อกระปุกละร้อยน่ะ กระปุกละร้อยลูกยังไง โอ้นี่ตรงนี้กระปุกละร้อยโอเคโอ้น้ำดื่ม เออน่าทานว่ะ โอเค
นี่มาม่าทรงเครื่องใส่ไข่ลวกครับ
โอเคตัวนี้คอหมูย่างเนาะ
นี่นี่นี่ ไข่เนี่ยพี่เห็นไข่มันเนี่ย
โอเคจานกินไข่ โอ้โห
นี่ไข่นี่
ถ้วยใหญ่เลยเนี่ย โอ้มีผักด้วยนะอืม อร่อยโคตรเพื่อนๆมีไข่ด้วยเนี่ย
โอ้โห
โอ้ไข่หนึ่งใบอ่ะจานกินไข่ไปแล้วเนี่ย อีกไข่หนึ่งใบเนี่ย นะขอเทสหน่อยเพื่อนๆอือหือ ซุป นี่หมูกรอบหมูกรอบหน่อย
ขอหมูย่าง
ช้อนทองเพื่อนๆเนี่ยน็อตหน้าหนองคายโอ้โห โจ๊กช้อนทอง แซ่บอีกดี เพื่อนๆ ป๋าจอยนี่นะมาเลย เอาแนะนำร้านอร่อยดีกว่าเนาะ ผ่าน ราคาไม่แพง เชิญเชิญอีหลีอร่อยแซ่บโอเคไป โอเคขอบคุณครับ